สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาได้ดูดวง by Boopaya วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเองจะมาดูดวงให้กับชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนกันยายน 2563 นี้เป็นในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์แบบเต็มๆคลิปนะครับช่องนี้จะใช้โหราศาสตร์ไทยควบคู่กับไพ่พยากรณ์ที่เปิดไว้ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครที่ต้องการดูดวงแบบส่วนตัวแบบแม่นยำมากขึ้นสามารถแอดไลน์ ID ไปได้ที่ user Boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ เราจะไปดูอิทธิพลของชาวราศีพฤษภในเดือนกันยานะครับไพ่ใบแรกของตัวคุณได้ Nine of Pentacles ไพ่ Nine of Pentacles เนี่ยนะครับเป็นไพ่ของ การที่คุณเองนั้นมีความรักความสุขความหวังความมั่นคงอาจจะมีเกณฑ์ของการที่กำลังจะมีความมั่นคงในอนาคตข้างหน้ารวมไปถึงในลักษณะของการมี ทัศนคติมีความคิดที่เหมือนกับว่าหนักแน่นมั่นคงกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อิทธิพลของไพ่ในถือเหรียญนี่นะครับเป็นไพ่ธาตุดินและตัวเองก็คือตัวตนของตัวคุณก็เป็นคนธาตุดินด้วยเช่นกันดังนั้นจึงทำให้ไพ่นั้นส่งเสริมให้กับดวงของตัวคุณค่อนข้าง มีในทิศทางเดียวกันแล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้โดยรวมนะครับแต่ว่าปัญหาอุปสรรคมันก็ยังมีอยู่สำหรับบางคนเราจะแนะนำแล้วก็แก้ไขให้กับตัวคุณได้นะครับหรือว่าช่วยบรรเทาในลักษณะของการเป็นไกด์ไลน์ให้กับตัวคุณถ้าเกิดสมมติว่าคุณเป็นคนธาตุดินแล้วเจอ มีทัศนคติหรือความคิดที่เป็นคนธาตุดินเนี่ยมันมีข้อเสียอยู่นิดนึงคือคุณต้องปล่อยวางกับความคิดนิดนึงนะครับบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะต้องแบบรับฟังเหตุผลของผู้อื่นด้วยแต่ว่าโดยรวมของชาวราศีพฤษภนะครับก็ยังถือว่าเป็นราศีที่ค่อนข้างดีกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนื่องจากพฤษภเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างรักครอบครัวรักเพื่อนพ้องรัก คนรักนะครับก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นยังมีแนวโน้มในทิศทางที่ดีอยู่เหมือนกันแต่ว่าไพ่อัศวินถือเหรียญเกิดขึ้นเนี่ยก็แปลว่าความรักความสุขความหวังของคุณนั้นกำลังมีการเติมเต็มความรักให้แก่กันและกันนั้นจะประสบความสำเร็จแล้วก็มีในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่กำลังมีปากเสียงกันมีการทะเลาะเบาะแว้งกันมีการงัดข้อต่อกันอยู่บ้างนะครับมีคิงถือดาบแล้วก็มีสเตนเกิดขึ้น นั่นหมายความว่าใครที่มีปัญหาอุปสรรคความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะเหมือนกับต้องงัดข้อต่อกันยังคงต้องเรียกร้องในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อยู่จนถึงปัจจุบันนี้ เพราะว่าเขาอาจจะยังไม่ได้ให้ commit กับตัวเรา เราจึงรู้สึกร้อนอกร้อนใจกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรือบางทีเขาอาจจะดูเงียบไปในลักษณะของความรักความสัมพันธ์ได้เช่นกัน อิทธิพลของดาวศุกร์คือดาวประจำตัวของคุณนั้นกุมกับดาวราหู เป็นความชอกช้ำกับความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะทำให้ตัวตนของตัวคุณเองนั้นมีความเซนซิทีฟนะครับ แล้วก็ค่อนข้างเหมือนกับยึดติดในเรื่องของอารมณ์ความรักความสัมพันธ์มากขึ้น เมื่อดาวราหูเข้ามาทับกับลัคนา พฤษภในช่วงของวันที่ 10 กันยายน ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะดูบรรเทาลงก็จริงนะครับ แต่ว่าคุณยังมีทัศนคติมีความขัดแย้งอยู่บ้าง แต่มันก็จะบรรเทาลงในช่วงวันที่ 11 เป็นต้นไป ดังนั้นชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภในช่วงของ 1-10 เป็นช่วงที่คุณต้องระมัดระวังกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกต่างๆ การลุ่มหลง การยึดติด แล้วก็การ เอาชนะกันกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ เนื่องจากดาวศุกร์คือดาวประจำตัวของคุณนั้นร่วมกับดาวราหูเล็งกับดาวเสาร์ด้วย จึงทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นขัดกันด้วยนะครับ ดังนั้น 1-10 เนาะก็ปล่อยวางความรู้สึก อย่าเพิ่งไปเรียกร้องกับความรักความสัมพันธ์ อย่าเพิ่งไป อะไรกับตัวเขามากเกินไปนะครับ ปล่อยวาง บางทีคุณอาจจะเรียกร้อง หรือคุณอาจจะมีปัญหางัดข้อต่อกัน จนทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้น ตกอยู่ในภาวะของ ความเครียดความวิตกความกังวล จนทำให้เกิดปัญหา เกิดเรื่องเกิดราวกันเกิดขึ้นนะครับ จากไพ่ Nine of Swords เกิดขึ้น แล้วคุณก็รู้สึกเหมือนกับ อารมณ์ความรู้สึกของตัวคุณมันไม่นิ่ง แล้วก็รู้สึกเหมือนกับภาวะพะวงใจ วิตกกังวล รวมไปถึงในลักษณะของการที่อาจจะมีเกณฑ์ของการระหองระแหงใจกัน แล้วก็ต้องห่างกันด้วยเช่นกัน ดังนั้นคุณควรจะปล่อยวางกับความรักความสัมพันธ์ตรงนี้ไปอีกสักพักหนึ่ง บางคนอาจจะถูกปิดกั้นโซเชียลมีเดีย ถูกบล็อกเฟซบล็อกไลน์บล็อก IG ต่างๆ เพราะว่าเกิด Nine of Swords เกิดขึ้นนะครับ ถูกปิดกั้นพันธนาการ จนทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าอยู่ในภวังค์ของความวิตกกังวล เพราะว่าเราอาจจะใส่เต็มกับเขามากเกินไป ดังนั้นถ้าคุณไม่อยากจะมีความรักความสุขความหวังที่ติดขัดหรือสะดุดไป เราควรที่จะปล่อยวางความรักความสัมพันธ์ไปสักพักหนึ่ง Nine of Cups เกิดขึ้น Nine of Cups เนี่ยเป็นไพ่ของการเติมเต็มความรักความสุขความหวังด้วยตัวคุณเอง และก็ ไม่ได้ไปคาดหวังกับเขาว่าเขาจะต้องทำแบบนั้น จะต้องทำแบบนี้ เขาจะต้องให้ commit กับเราแบบนั้นแบบนี้ อะไรแบบนี้นะครับ เราควรจะปล่อยวางตรงนี้ไปก่อน แล้วก็พยายามถ่ายเทพลังงานด้านลบ negative ออกไปจากไพ่ The Star เนื่องจากอิทธิพลของดาวศุกร์กับดาวราหูกุมกันอยู่นำหน้าลัคนา มันแปลว่าแรงโน้มจูงทำให้ตัวคุณนะรู้สึกเหมือนกับว่าอารมณ์ความรู้สึกมันไม่แน่นอนนะครับ ถ้าเราปล่อยวางตรงนี้ไปได้เนี่ย เราก็พยายาม ดูแลเอาใจใส่กับในเรื่องของความรู้สึกความรักความสัมพันธ์ ถ้าคุณไม่แคร์เขาเลยเนี่ยโดยการใส่เต็มเนี่ยบางทีแล้วความรักความสัมพันธ์มันก็อยู่ด้วยกันไม่รอดนะครับ การที่เราจะรักใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงการครอบครองซะทั้งหมด แต่มันหมายถึงการที่เราทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น มีการเติมเต็มแล้วก็ความสุขความหวัง แต่หลายคนบางคนอาจจะเหมือนกับแบบ เดินทางผิด หรืออาจจะเหมือนกับไม่เข้าใจในบางครั้งเนื่องจากมีอารมณ์ความรู้สึกเข้ามาบดบังกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ โดยเฉพาะหลังวันที่ 10 กันยายนเนี่ยดาวราหูจะไปทับอยู่ในเรือนลัคนาของตัวคุณเองเป็นพินทุบาท ความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณอาจจะมีความสั่นคลอนได้พอสมควร ถึงแม้ดาวราหูจะเป็นนิจอยู่ในราศีพฤษภแต่ยังไงราหูก็ยังเป็นราหูอยู่นะครับ ก็ยังเพิ่มอิทธิพลของความลุ่มหลงความอยาก มากขึ้น แล้ว ดาวก็มี เขาเรียกว่าอะไรดาวคู่ครองของตัวคุณนะครับ ก็คือดาวอังคารกำลังจะโคจรพักองศา แล้วก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นดูหนืดดูช้าดูไม่เป็นไปตามผลของตัวคุณเอง ทุกอย่างคุณต้องฟื้นฟูจิตใจตัวเองก่อน แล้วก็ทำทุกอย่างให้มันดี รวมไปถึงกับในเรื่องของการที่ต้องมีความรักความสัมพันธ์ที่ต้องใช้เหตุและผล มีไพ่ The Justice หรือพูดง่ายคือทำ balance กับความรักความสัมพันธ์ให้ดีก่อน คือหลายคนก็เคยมีคอมเมนต์มาหลายคนนะครับ ในทัศนคติเชิงลบว่า เราต้องการความยุติธรรม เขาต้องการความยุติธรรมเหมือนกัน ก็จะถามว่าเราจะยุติธรรมไปทำไม ก็ในเมื่อเขาไม่ได้ดีแบบนั้นแบบนี้ คือจริงๆมันเข้าใจคนละเหตุผลนะครับ การที่เขาไม่ดีนั่นหมายความว่าคุณเลือกเขาในลักษณะของคุณที่แบบยึดติด แต่ถ้าเกิดเราดีในลักษณะของการที่เหมือนกับว่า ถ้าเกิดเขาไม่ดีเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาสิ ถูกไหมครับ เราก็ควรที่จะอยู่ในที่ของตัว เอง ไปก่อน ถ้าในเมื่อมันไม่ดีเราก็ควรที่ต้องห่างออกมา หรือว่าคงต้องเฟดออกมาก่อน ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่การกระทำและก็การตัดสินใจของตัวคุณด้วย คือไพ่และดวงชะตามันเป็นแผนที่ในการแนะนำกับตัวคุณไม่ได้แปลว่าชี้เป็นชี้ตายว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณจะได้ดีหรือไม่ดีแบบไพ่ว่าแบบ 100% คือมันจะดีแบบไพ่ 100% ก็แปลว่าการกระทำของตัวคุณต้องส่งเสริมกับดวงชะตาไปด้วย ถ้าเกิดคุณทำขัดอยู่กับดวงแบบนี้ยังไงก็ไม่มีความรักความสัมพันธ์ที่เติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างให้กับตัวคุณได้ ถ้าเกิดคุณไม่รู้จักการให้อภัย คุณไม่รู้จักการให้ความรักที่แท้จริง และคุณก็ยังไม่รู้จักความรักที่แท้จริงว่ามันคืออะไร ทั้งที่ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวประจำตัวคุณเนี่ยมันแปลว่าดาวแห่งความรัก แต่ถ้าเกิดคุณไม่เข้าใจ มันก็แปลว่าความรักของคุณนั้นมันพังตั้งแต่แรกแล้วอะเนาะ ดังนั้นคุณควรที่ต้องเรียนรู้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างซะ ทุกอย่างเนี่ยมันยังมีโอกาสของการที่จะมุ่งหน้าสู่ความสำเร็จ คนนี้ไม่ใช่ก็ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะไม่ใช่ดวงคู่ของคุณเลย ดังนั้นเราก็ต้องพยายามใช้ความอดทนนะครับ แล้วก็ใช้ความพยายาม ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ถ่ายเทพลังงานด้านลบออกไปจากไพ่ The Star ถ้าคุณถ่ายเทความ ไม่ดีออกไปจาก ความคิดของตัวคุณแล้วยังไงคุณก็ต้องมีความหวังแน่นอนที่จะมีความรักที่ดีต่อกันและกันในอนาคตข้างหน้าแน่นอนนะครับดังนั้นอย่าเพิ่งย่อท้อกับความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวลัคนาพฤษภบางคนอาจจะแบบวิตกกังวลว่าดาวราหูกำลังจะมาทับแสดงว่าดวงจะไม่ดีแล้วใช่ไหม โดยรวมมันก็อาจจะเป็นแบบนั้นแต่คุณไม่ต้องกลัวจนเกินไปดาวราหูมันหมายถึงโลกใบนี้ของเราถ้าเราทำตามโลกใบนี้สัญชาตญาณเกินไปเนี่ย โดยที่เราไม่รู้จักสะกดข่มอารมณ์ความรู้สึกได้เลยนั่นหมายความว่าคุณกำลังถูกราหูครอบแต่การที่เราจะหลุดพ้นราหูเนี่ยแปลว่าคุณต้องใช้ธรรมหรือใช้ความ ยุติธรรมนะครับที่เข้ามาแทรกกับในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะเหนือความเป็นโลกได้แล้วคุณก็จะเอาชนะดาวราหูได้นะครับมันดาวราหูมันอ่อนกำลังที่สุดนะแสดงว่าทุกคนต้องมีราหูทับอะเนาะยังไงคุณก็ปล่อยวางความรักความสัมพันธ์ตรงนี้อย่ามานะทิฐิจนเกินไปทุกอย่าหูเบาจนเกินไปทุกอย่างก็ถือว่าโอเคเนาะ ผมไม่ได้ว่าใครนะแต่หมายความว่าเตือนสติให้คุณต้องระวังสิ่งเหล่านี้แล้วกันอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าจะมีคนเข้ามาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณมากขึ้นจาก Three of Pentacles ด้วยเช่นกันอาจจะมีบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวคุณอาจจะไม่ได้เป็นเชิงซ้อนแต่เขาอาจจะเข้ามาพัวพันในลักษณะของการที่มาเป่าหูเรา มาทำให้เราแบบ ไขว้เขวกับความรักความสัมพันธ์หรือทำให้เราแบบว่าคิดมากฟุ้งซ่านก็ได้แต่ถ้าเกิดเขามาดีในลักษณะของการปลอบใจหรือช่วยเหลือหรืออะไรแบบนี้มันก็อาจจะเป็นในสิ่งที่ดีและเพราะว่าเราอาจจะต้องเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรนะรับฟังเหตุผลของคนอื่นด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่ามี Six of Pentacles คือหมายถึงว่าเราควรที่จะพยายาม เสียสละแล้วก็พยายามเหมือนกับดูแล take care กับบุคคลอื่นๆด้วยนะครับโดยเฉพาะคู่ครองของตัวคุณเพราะว่าถึงแม้เขาอาจจะไม่ได้เติมเต็มกับความรู้สึกของเราเท่าที่ควรแต่ถ้าเราใส่ใจดูแล take care กับความรักความสัมพันธ์ของคนอื่นยังไงสักวันหนึ่งเขาก็ต้องเห็นความดีของเราแต่ถ้าเกิดเราทำไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้ดีแบบที่เราต้องการหรือที่เราแบบ คิดไว้เราก็ควรที่จะเฟดออกมาก่อนเพราะว่าความรักของคุณอาจจะเข้ามาถึงจุดที่อิ่มตัวแล้วก็ความรักความสัมพันธ์นั้นมันอาจจะเดินไปต่อไม่ได้แล้วแบบนี้นะครับเราก็ต้องคิดก่อนแล้วก็ไตร่ตรองก่อนว่าทุกสิ่งทุกอย่างทำไปแล้วถ้ามันไม่มีผลอะไรที่ดีตอบกลับมาเลยมันก็อาจจะทำให้เสียกำลังใจแล้วก็เหนื่อยเปล่าเราก็ควรที่จะเดินออกมา move on ไปดีกว่าเนาะ ครับประมาณนี้แต่ว่าถ้าเกิดเราทำทุกสิ่งทุกอย่างโดยการที่ให้ใจเขามากที่สุดเผื่อเขาอาจจะมีการตอบรับมาในเชิงบวกที่ดีกับตัวตนของตัวคุณเองก็อาจจะเป็นไปได้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างยังคงต้องใช้กำลังใจในการต่อสู้ต้องใช้ในลักษณะของการที่อดทนดิ้นรนแสวงหา ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีแนวโน้มของทิศทางที่ดีขึ้นแต่เราคงต้อง เหมือนกับพยายามฟื้นฟูจิตใจของตัวคุณเองก่อนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับความรักความสุขความหวังของคุณนั้นยังมีโอกาสของการเติมเต็มพยายาม หนักแน่นมั่นคงกับความรู้สึกให้มากๆแล้วก็ ทุกอย่างนั้นจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปแบบช้าๆนิดนึงนะช้าๆได้พร้าเล่มงามนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภคุณอาจจะติดต่อสานสัมพันธ์กับคนธาตุดินแล้วก็ธาตุลมธาตุดินจะเป็นคนที่อายุวัยกลางคนนะครับราศีพฤษภกันมังกรส่วนราศีที่อาจจะมาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณอีกราศีธาตุหนึ่งก็คือราศีธาตุลม กุมตุลเมถุนอาจจะมีอายุมากกว่าตัวคุณก็จะเป็นไปได้นะครับอาจจะเป็นคนในเครื่องแบบด้วย ทีนี้เราจะมาดูราศีพฤษภลัคนาพฤษภกันนะครับว่าจะมีไพ่สรุปอีก3ใบเป็นเช่นไรขอไพ่สำหรับชาวราศีพฤษภด้วยนะครับ มีไพ่เด้งออกมาเป็นไพ่5ไม้นะครับ ไพ่9ถ้วย ไพ่8เหรียญโอเคครับความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณนะครับอาจจะมีความรักความสุขความหวังความขัดแย้งซึ่งกันและกันอยู่ในช่วงระยะเวลาตอนนี้เพราะคุณกับเขาอาจจะยังต้องงัดข้อต่อกันหรืออาจจะมีปัญหาอุปสรรคต่อกันที่ต้องเอาชนะซึ่งกันและกันอยู่ ถ้าเกิดคุณกำลังทำเหตุการณ์แบบนี้อยากจะให้คุณนั้นปล่อยวาง แล้วก็ ยอมแพ้ไปก่อนนะครับการแพ้ครั้งนี้ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องแพ้เสมอไปแต่การที่ใครที่ยอมแพ้ก่อนแปลว่าคนนั้นชนะเพราะว่าเราไม่ยึดติดนะครับเพราะว่าความรักความสัมพันธ์บอกแล้วว่าอัศวินถือเหรียญบางทีการยึดติดยึดมั่นตัวเองเกินไปหรือยึดในสิ่งที่ถูกต้องจนเกินไปถูกต้องแต่ไม่ถูกใจก็อาจจะทำให้ปัญหานั้นเกิดได้นะครับแล้วก็มีสเตนคือยังไงเราก็สะกดข่มเขาอยู่แล้วอะยังไงคุณก็ต้องปล่อยวางความรู้สึกตรงนี้ถ้าคุณไม่ปล่อยวางความรักของคุณอาจจะยังไม่เดินหน้าแล้วก็ไม่คืบหน้าสุดท้ายก็อาจจะมีปัญหาจนต้องระหองระแหงใจกันอย่างที่บอกว่าเราควรต้องให้อภัยแก่เขาแล้วก็ให้อภัยกับตัวเราเองด้วยความรักความสุขความหวังของคุณยังสามารถเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวคุณเองได้จาก9ถ้วยเห็นไหมครับไพ่มาฟ้องถึง2ใบแปลว่าคุณคงต้องพอใจในสิ่งที่เรามีในช่วงตอนนี้ถึงแม้ความรักความสุขของคุณอาจจะยังไม่ดีแต่คุณก็ต้องพอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่นะครับแล้วก็พยายามเรียนรู้ซึ่งกันและกันเพราะว่าไพ่มัน9ถ้วยแปลว่าความรักมันไม่ได้แบบดี 100% มันแปลว่าเราต้องแสวงหาและเติมเต็มอีก1ถ้วยให้มันครบ10ให้ได้ถ้ามันครบ10เมื่อไหร่เนี่ยทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นแล้วก็ทุกอย่างก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นได้นะครับแล้วก็มีไพ่8เหรียญเกิดขึ้นด้วย8เหรียญเนี่ยหมายถึงความรักความสุขความหวังที่ต้อง เป็นในเรื่องของการเรียนรู้ซึ่งกันและกันการพัฒนาการ ขยับแล้วก็การเอาจริงเอาจังกับในเรื่องของการทำทุกอย่างด้วยใจของตัวคุณเอง และทุกอย่างจะประสบความสำเร็จ แล้วก็มีชัยชนะเหนือสิ่งอื่นใดจาก Eight of Swords เกิดขึ้นแบบนี้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างยังสามารถดีได้นะครับ ชาวราศีพฤษภแล้วก็ลัคนาพฤษภขอให้เปิดใจยอมรับแล้วก็เต็มเต็มกับความรู้สึกของตัวเองให้มากก่อน แล้วค่อยส่งผ่านพลังงานด้านบวกไปให้เขา และทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆเติมเต็มกลับมาหาตัวคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ